นี้เป็น ดอกไม้ที่ที่จะมาปลูก แต่ละพันธุ์นี้จะเป็น ปลูกด้วยการใช้หัวนะคะ เนี่ยค่ะ ชอบสีสันก็เน้นสีสันนะคะ ดูจากดอก นี้ก็สีชมพู นะคะ ดอกไม้ทุกทุกประเภทนี้จะเป็นหัวนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกด้วยการใช้หัว หัวหรือราก นะคะ นะคะ ก็ก็เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ชื่อดอกไม้ ดอเลีย ก็สวยอะ แต่ต้องใช้เวลานะคะ นี่ค่ะ ที่ซองของดอกไม้เขาจะมีบอกนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เขาจะมีบอกเดือนที่สามารถเริ่มปลูกได้นะคะ เขาจะไล่ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษา นะคะ สำหรับดอกนี้สามารถ ปลูกได้ตั้งแต่เดือนมีนานะคะ ไปจนถึงเมษาเมษาพฤษภาสามเดือนนี้ปลูกเริ่มปลูกได้นะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มออกดอกนะคะ ช่วงเดือน September นะคะ ตุกันยานะคะ สิงหากันยา August September นะคะ เขาก็จะเริ่มออก นะคะ เริ่มเป็นดอกขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ ใช้เวลานิดนึงอ่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้แต่ละประเภทเขาจะมีบอกช่วงเวลาในการปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ April Mai นะคะ Mai ก็คือเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาคม นะคะ เนี่ยเริ่มปลูกได้ นะคะเขาก็จะเริ่มออกดอกช่วงนี้ค่ะ เดือน อ่า เนี่ยค่ะ August September เหมือนกันนะคะ นะคะ แล้วก็จะมาปลูก แล้วก็รอติดตามดูนะคะ ผลงานว่าดอกไม้ของเราจะเป็นยังไง นะคะ รอติดตามดู ยะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูลูกสาวน้องแอมมิลี่นะคะ รดน้ำต้นไม้ให้คุณแม่ค่ะ วันนี้ลูกสาวอารมณ์ดีนะคะ อยากช่วยแม่รดน้ำต้นไม้นะคะ ดอกไม้ต้นไม้ที่แม่ปลูกไว้ สนุกไหมคะลูก เก๋ย อย่า สวัสดีค่ะกล้องยัง
สวัสดีค่ะ
แอมมิลี่รดตรงนี้ด้วยค่ะลูก ยังไม่เปียกเลยอ่ะ อืม ดอกกุหลาบของมาม่า เอาให้ชุ่มนะคะ ต้นนี้ด้วยนะ เก่งมากค่ะลูก ตรงนี้ด้วยค่ะ ต้นสีเขียวนี่ค่ะ กระเดินเนี่ย ตรงนี้ค่ะลูก เนี่ยเนี่ยอย่า อ่ะ ลูกชายก็ลงมาแล้วนะคะ สวัสดีครับป้าแหลนสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังลูก อ่า ฮะ อ่ารถรถไม่เอาไม่เอาลูกไม่ทำอย่างนั้นลูก อ่าทำตรงนู้นทำตรงนู้น ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับป้าแหลน ไปแล้วก็เดินไปอีกเดินไปอีกค่ะ เดินไปตรงนู้นลูก เดินไปตรงนู้นเนี่ย เนี่ย มามาหามามาลูกอาแหลนมาหามามา อันนี้ดอกกุหลาบนะคะ ที่ซื้อมา ตรงนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้ที่ลงแต่ยังไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ ที่โล่งๆตรงนี้ค่ะต้องรอนะคะต้องใช้เวลา หลายเดือนเลยแหละนะคะ ดอกไม้ที่ที่เป็นหัวนะคะที่ปลูกด้วยหัว นะคะ เอาลงดินไปแล้วแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงกว่าจะขึ้นมานะคะ สามสี่เดือน ประมาณนั้นนะคะ รอติดตามดูว่า จะเป็นยังไงดอกไม้ของเรานะคะ และนี่ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่ค่ะที่เอามาปลูกนะคะประมาณสิบกว่าต้นค่ะเพื่อนๆ นะคะก็จะแบ่งเป็นสัดส่วน ตรงนั้นจะปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ อเมลี่คะรดตรงนี้ให้แม่ด้วยอย่าอเมลี่ รดตรงนี้ให้มาม่าด้วยค่ะลูกสตรอเบอรี่เนี่ย อย่า ขอบคุณค่ะ ประมาณสิบเจ็ดต้น จะได้กิน จะได้กินผลไหมนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ต้นหอมนะคะ กระเทียมนะคะ หอมกระเทียมที่เราปลูกไว้ นะหอมแดง นะคะ เป็นผักที่ชอบกินนะคะ พวกต้นหอมผักชีเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักชี นะคะ ผักชี สลัด
Yes.
เพาะไว้ เป็นผักที่ชอบกินนะคะ จะไม่ปลูกเยอะมาก เอาเฉพาะที่ตัวเองชอบกิน ส่วนอันนี้สตรอเบอรี่ก็ลูกๆชอบกินก็เลยต้องปลูกนะคะ
Eller på.
เก่งมากค่ะลูก อาเมเลีย